รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นอินไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สวัสดีครับ พบกับผมตั๊กณภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงวันนี้ไทยรัฐทีวี ช่อง 32 เวลาดีๆครับทำภารกิจให้เสร็จเรียบร้อยแล้วมานั่งดูรายการเรา จะได้ความรู้เตรียมตัวทำอาหารสำหรับเย็นนี้กับวัตถุดิบดีๆ ที่เราจะพาไปชมกันสถานที่แห่งนี้อยู่บริเวณที่เขาเรียกกันว่า วังน้ำเขียวแน่นอนครับ ระดับโอโซนติดระดับโลกครับให้ไม่ต้องบอกเลยครับ อันนี้เขาเขียน Mr. Mushroom Mushroom แปลว่าเห็ดครับ ที่นี่เขาทำเรื่องราวเกี่ยวกับเห็ด นอกจากปลูก เขายังแปรรูปให้เราได้เห็น ได้ชิมเป็นผลิตภัณฑ์ สามารถนำไปใช้ต่อยอดทำเมนูอะไรได้บ้าง เอาเป็นว่าวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปชมบรรยากาศของที่นี่กันเลยดีกว่า ตามผมมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตแนะนำเลยครับ คนที่จะพาเราท่องเที่ยวทัวร์สำหรับเรื่องราวของวังน้ำเขียวฟาร์ม คุณเพียรจ้ายนอกเป็นผู้ที่จะพาเราไปชม ตรงนี้เป็นส่วนของอะไรครับ
ส่วนนี้จะเป็นสวนโรงเปิดดอกครับ
โรงเปิดดอกเห็ดที่จะเป็นก้อนๆอย่างนั้น
ครับใช่ครับ ใช่ครับโรงสาธิตเปิดดอกเห็ดจะมีเห็ดให้ชมกันนะครับผม
เปิดดอกเห็ด ครับอ่ะงั้นลุยเลยเชิญครับ
ครับผมครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดแรกครับในการผลิตก้อนเห็ดครับผม เรากำลังนั่งทำก้อน
อ๋อ อันนี้การทำก้อนเชื้อเห็ด
ครับผม
ก้อนเชื้อที่นี่ทำจากอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก้อนเชื้อเห็ดนี่ที่วัตถุดิบก็จะเป็นขี้เลื่อยไม้ยางพาราครับ
ที่เลื่อยไม้ยางพาราแถวนี้หาได้ไหม
ครับแล้ว แถวนี้จะไม่ค่อยมีครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะนำมาจากภาคใต้ครับนี่ก็จะเป็นก้อนเชื้อเห็ดคนญี่ปุ่นครับ
เห็ดต่างกันยังไงฮะก้อนเชื้อเห็ดแต่ละชนิด
ต่างที่วัตถุดิบอย่างเช่นสารอาหารที่ใส่ลงไปนะครับ
ที่นี่ทำก้อนเชื้อเห็ดอะไรบ้าง
ที่ทำก้อนก็จะมีเห็ดหอมเห็ดหลินจือเห็ดหัวลิง
เห็ดหอม ครับ โอ้ครับ
ครับเห็ดคนญี่ปุ่นนางฟ้านางรมอย่างนี้ครับผม
อ๋อหลายชนิดนะครับ
ครับผม
เห็ดหัวลิงบางท่านบอกเอ๊ะมันเป็นยังไงเห็ดหัวลิงเขาบอกมันเป็นเห็ดเหมือนสมองอะใช่ไหม
ครับเป็น
ยิกๆเหมือนสมองลิงใช่ไหม
ปุ๋ยฝ้าย
<laughs> ฟังก็น่ากลัวหน่อยอันนี้ทำก้อนเชื้อก่อน
ครับตัวนี้ ครับผม
แต่ละก้อนเชื้ออาหารไม่เหมือนกัน
ครับผม
แต่หลักๆคือยางพาราเหมือนกัน
ใช่ครับผม
อย่างสมมติเห็ดหอม
ครับจะมีวัตถุดิบอย่างลำ
ครับ
นะครับแล้วก็
มีรำข้าวเยอะกว่า
ครับดีเกลือวิตามิน
ดีเกลือวิตามิน
แคลเซียม
ต้องใช้ดีเกลือ
ครับดีเกลือ
มาบดแล้วใส่ลงไป
ก็จะมีครับมันจะมีสำเร็จรูปมาแล้ว
สำเร็จรูปมาแล้ว
เราก็มาชั่งอัตราส่วน
อ้าวอันนี้คืออย่างที่เห็นนะฮะนี่คือการทำก้อนเชื้อเห็ดซึ่งอันนี้เขามีขบวนการเป็นอุตสาหกรรมเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างดี นี่
ครับ
ใช้แรงงานนะฮะทั้งตัวแล้วก็ความแม่นยำในการลงเป็นรถรางท่านผู้ชม ฟาบ โหเห็นพ่อคนนั้นแล้วเสียวแทน
ครับ <laughs> ครับ
อันนี้ก้อนเชื้อทำเสร็จแล้ว
ครับครับ
แล้วต้องทำอะไรต่อฮะ
ต่อไปก็จะนำผ้าใบมาคลุมครับทีนี้
เพื่อ
นะครับเพื่อจะให้ความร้อนเข้าไป
ตรงนี้เขียนว่าห้องไอ้น้ำ
ครับผม
ดังนั้นมีหม้อต้มน้ำ
เป็นหม้อต้มอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องใช้ห้องอบปกติเราเห็นอันนี้คืออะไรฮะที่นึ่งเหรอ
ครับเป็นหม้อนึ่ง
เป็นหม้อนึ่ง
ครับ
ให้ตายเหอะหม้อนึ่งแบบนี้เพิ่งเคยเห็นนึ่งกี่ชั่วโมงฮะ
ครับ นึ่ง6 ชั่วโมงครับ
6 ชั่วโมงท่านบอกแล้วท่อไอ้น้ำอยู่ไหนเขาฝังไว้ใต้นี้ท่านผู้ชมครับถ้าเราก้มไปดูเขาฝังท่อไว้แล้วฮะ
ครับ ครับ
อยู่ข้างใต้นี้นี่เสร็จแล้วเปิดความดันเลยไหมฮะ
ครับเดี๋ยวเขาเปิดไอ้น้ำให้แล้วครับ
ความดันกำลังจะมาครับไปดูกันไหมไป นี่คือการพ่นไอ้น้ำออกมา
ครับ
มีทั้งหมดกี่จุดฮะต่อหนึ่งจุดของการนึ่ง
จะมี2 จุดครับ
มี 2หัว
ครับผม
อ๋อเป็นไอเดียที่น่านำไปใช้ต้องมาศึกษากันนะใครอยากรู้ต้องมาดูที่นี่
ว่าเสียไหม ครับผม
นะครับต้องบอกว่าแจ๋วมากอันนี้ อ่ะจากนั้นใจไหนเป็นอะไรฮะ
ตอนนี้ก็จะเป็นโรงสาธิตเปิดดอกเห็ดครับ
อันนี้ห้องเย็นสาธิตการเพาะเห็ดถั่งเช่าสีทอง
เป็น
ทำเป็นแลบเลยนะฮะเรียบร้อยเลยนะฮะ
ครับ
สวยงามด้วยเห็ดถั่งเช่าที่เพาะอันนี้
ครับ
เราเพาะในอะไรฮะ
เราจะเพาะอยู่ในระบบปิดติดแอร์ให้
เพื่ออะไรครับเพื่ออุณหภูมิของเขา
เพื่อควบคุมอุณหภูมิในการเจริญเติบโตของดอกเห็ดครับ
ครับเลย
อุณหภูมิที่พอเหมาะในการเจริญเติบโตอยู่ประมาณ 17-18 องศา
แค่นั้นเลย
ครับ
นี่เราเพาะในตัวหนอนไหม
ไม่ใช่ครับตัวนี้จะเป็นข้าวสังหยดครับ
ข้าวสังหยด
ครับ
นะครับของข้างใต้
ครับผม
แต่เดิมทีมันต้องเพาะจากตัวหนอนใช่ไหม
ใช่ครับเพราะเริ่มแรกการที่นำมาเพาะเนี่ยจะมีหลายแบบบางท่านก็ใช้เชื้อเห็ดเนี่ยฉีดเข้าไปในตัวดักแด้
ครับ ดักแด้
ก็จะออกมาเป็นถั่งเช่าเหมือนกัน
ครับแต่อันนี้เราไม่ใช้
นะครับ ไม่ใช้ครับ
เราใช้เนื้อเยื่อแบบเดียวกัน
ครับผมใช้เนื้อเยื่อ
เพาะในสังหยดได้
ครับ
ก็ได้ผลออกมาใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันครับ
ครับเราเคยเรียนรู้มาแต่ว่าเราได้เห็นที่นี่สวยมากต้องยอมรับเลยนะครับแล้วก็ทำได้น่าสนใจ
ครับ
แต่ต่อครับเชิญครับ
ครับเชิญด้านนี้ครับผม
แหมสวยงาม ตรงนี้ยังคงเป็นเห็ดน่าสนใจอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
นั่นคือเห็ด
เห็ดหลิงจือครับ
หลินจืออากาศที่นี่มันดีอย่างไรถึงได้ปลูกเห็ดดีๆทั้งนั้นเลย
อันนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นตลอดทั้งปี
เย็นหลินจือชอบอากาศเย็นไหม
ครับชอบอากาศเย็น
ประมาณอุณหภูมิเท่าไหร่ฮะ
ต่ำกว่า 20 องศา
20 องศาอันนี้เรายังเปิดดอกยังฮะ
ครับ นี่เปิดออกมาแล้วกำลังเริ่มออกเป็นดอกแรกครับ
เริ่มออกเป็นดอกแรกที่เห็นออกมาเป็นเล็กๆอันนี้คือ
นะฮะใช่ครับเล็กๆนี่ก็คือ การเจริญเติบโต
ไม่ใช่สำลีท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดอย่ามองเอ้ยสำลีไม่ใช่อันนี้คือเขาเริ่ม
<laughs> ครับ ครับเขาเริ่มครับ
เปิดดอกของเขาอันนี้กี่ประมาณเท่าไหร่ฮะอายุ
นะครับ อันนี้เกือบ1 เดือนแล้วครับผม
อันนี้เขียนไว้นะฮะประมาณนี่6660โหเขาเลขเขาดีครับปั๊บไปนี่อย่างที่เห็นอยู่นี่นะฮะไล่มาเรื่อยโตมาเรื่อยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ฮะถึงเก็บได้ลินจือ
ครับ ครับ ในการเปิด ครับ 3 เดือนครับ
3 เดือน
นี่ครับ
มาเรื่อยมาเรื่อยจนถึงตรงนี้จะเป็น
นี่
อันนี้คือพร้อมเก็บไหมฮะ
ครับ อันนี้คือ1
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่1
เดือนครับ
เดือนเองฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยใหญ่ขนาดนี้แหละครับ
ครับ
สวยด้วยและนี่ครับ
ครับอันนี้ประมาณ3 เดือน
3 เดือน
บางท่านอยากทราบว่าเห็ดหลินจือโตเต็มที่แล้วพร้อมที่จะเก็บได้ก็คือสีครับ
ครับ อ๋อสีเขาจะหายไปแล้ว
ครับสีแถบสีขาวนี่จะหายไปนั่นก็หมายความว่าเห็ดนั้นโตเต็มที่
เห็นสวยๆอย่างนี้ยังไม่พร้อม
ครับยังไม่พร้อม
อย่างนี้น่ะพร้อมแน่
ครับ
วิธีใช้เขาทำไงฮะ
ส่วนใหญ่เขาจะนำเอาดอกเห็ดนี้ไปต้มดื่มน้ำทาน
ต้มเฉยๆเลย
ครับโดยใช้น้ำ 2-3 ลิตร
ต้มไม่กี่วันฮะ1 ดอก
1 ดอกต้มได้2 ครั้ง
อ๋อเหรอ
ครับ 2 ครั้ง
อ๋อแปลว่าผมต้มได้2 ครั้งกินไปแล้ว3 ลิตรหมดอีก3 ลิตรเติมใหม่ได้
ใช่ครับผม
อ๋อ
ครับ
อันนี้ถือว่าได้ความรู้กันแล้วนะประมาณหนึ่งผ่านไปครับท่านผู้ชมครับ3 เดือน
3 เดือนครับ
อุณหภูมิประมาณ
20 องศาตัวนี้
สังเกตว่าไม่มีแอร์นะฮะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้เป๊ะอุณหภูมิที่นี่เท่าไหร่ประมาณ
ส่วนใหญ่ตลอดทั้งปีไม่น่าจะเกิน30ครับ
ไม่น่าเกิน30นี่วังน้ำเขียวนะกรุงเทพไม่ต้องพูดถึงครับ40 เป็นปกติแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
สลบจะเห็นว่าอันนี้ใช้แขวนเอา
ครับอันนี้เราก็จะใช้ระบบแขวนไม่ต้องวางกับพื้นครับมีเห็ดชนิดเดียวเท่านั้นที่วางกับพื้นก็จะเป็นเห็ดหอมครับ
นะครับ ไม่ต้องวางกับพื้น ครับเห็ดอะไรครับ อ๋อเห็ดหอม
ครับ
พูดถึงเห็ดแขวน
ครับ
เห็ดที่ปลูกในโรงเห็ดกับเห็ดที่ปลูกกันเลี้ยงกันกลางแจ้งมันมีต่างกันยังไงฮะ
ถ้าปลูกในโรงเห็ดนี่เราสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ครับ นะครับแต่กลางแจ้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิได้
อย่างที่เห็นอยู่นี่นะฮะ
ครับนี่
อันนี้คือปลูกในโรง
อันนี้ก็คือการแข
การแขวน
วนแบบคอนโด
แล้วอย่างนี้ฮะ
อันนี้ก็คือจะตั้งเรียงไว้กับพื้น
แล้วนี่คือเห็ดอะไรฮะ
นี่จะเป็นเห็ดหอมครับนี่ออกมาแล้วครับ
อ๋อเห็ดหอมทำไมเห็ดหอมต้องตั้งกับพื้น
นี่ครับ เพราะว่าเห็ดหอมเขาเป็นเห็ดที่สามารถออกได้ทุกส่วนของก้อนครับ
โอ้ยนี่ใหญ่มากครับท่านผู้ชม
ใช่ครับออกเต็มที่เลยครับ
นี่เห็ดหอมสดท่านผู้ชม
ครับเห็ดหอมสดเลยเนี่ยฮะ
โอ้เอาละครับท่านผู้ชมครับอันนี้ตั้งกับพื้นคือเขาออกแทงขึ้นมาได้
ใช่ครับเราก็จะเปิดเขาก็จะแทงส่วนใหญ่ก็เปิดประมาณนี้ก่อนคือตาม step
อ๋อ
ก็คือเริ่มแรกเมื่อครบในการบ่มเชื้อแล้วเนี่ยเราก็จะนำออกมาเปิดแล้วเนี่ยเมื่อออกดอกมาเราก็จะเก็บเอาดอกแรกเนี่ยไปแปรรูปเป็นเห็ดหอมทุบ
ครับ ทำเหมือนหมูทุบนะ
ครับแล้วก็จำหน่ายกิโลละ 1,000
กิโลละ 1,000
ครับผมพอรอบที่2เราก็จะนำไปทำเป็นเห็ดหอมแห้ง
ครับ ครับ
จำหน่ายกิโลละ 2,000
กิโลละ 2,000
ทำไมมันแพงขึ้น
นะครับ <laughs> พอรอบ3รอบ4เราก็จะฉีกถุงออก
ครับ
แล้วเขาก็จะออกได้รอบก้อนเราก็จะไปเก็บขายสดกิโลละ300
ครับ
บาท
อ๋อเหลือ 300 สุดท้ายอ้าวแต่ก็คือใช้ได้หมดแหละ
นะครับใช่ก็จะไป ครับ ใช้ได้หมดครับ
แสดงว่าช่วงที่2เห็ดหอมแห้งอันนั้นแพงสุด
ครับ
ทำไมถึงต้องใช้ชุดแรกเป็นหมูเป็นเห็ดหอมทุบ
เพราะว่าชุดแรกนี่สารอาหารภายในก้อนจะเยอะโคนขาจะอวบใหญ่ เราก็จะนำเอาเห็ดตัวนั้นมาเพิ่มมูลค่า
อ๋อ ตัวก้านมันจะอวบใหญ่ดอกยังไม่ใหญ่มาก
ใช่ครับตัวก้าน ครับดอกจะเล็กแต่ก้านจะ
แต่โคน
อวบใหญ่
ซึ่งตรงนั้นเอาไปทุบได้
ใช่ครับผมเหมาะมาก
อ๋อนี่เขารู้วิธีการแปรรูปนะฮะพออันที่สองปุ๊บดอกจะใหญ่
ครับดอกจะใหญ่
โคนจะเล็กลง
ควรจะเล็กลง
อ๋ออันนั้นทำเห็ดหอมแห้ง
ครับผม
จะได้ดอกที่สมบูรณ์กว่า
ครับ
และอันที่สามเล็กหมดเลย
ครับดอกจะไม่โตมากละแล้วก็
อันนี้เอาไปทำเป็น
จำหน่ายสดครับ
จำหน่ายสดเห็ดหอมจิ๋ว
ครับ
โอเคเข้าใจตามนั้น
ครับ
ครับขอบคุณมากครับอันนี้เลี้ยงยากไหมเห็ดหอม
ครับผม ค่อนข้างเลี้ยงยากมากครับ
อุณหภูมิเท่าไหร่ฮะ
ต่ำกว่า20ลงมาครับ10 องศายิ่งดี
อีกแล้ว อีกแล้วฮะ 10 องศา
ครับ ครับผมเขาชอบอุณหภูมิที่เย็นแล้ววังน้ำเขียวช่วงฤดูหนาวเนี่ยอุณหภูมิจะต่ำเหลือประมาณ 5-6 องศา
อ๋อแต่ว่าทั้งปีเขาก็ยังออกได้แต่ไม่เท่ากับตอนหน้าหนาว
ออกได้ ถูกครับวิธีการเก็บ
การเก็บเห็ดหอมต้องเก็บยังไง
ครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นดอกตูมครับ
ดอกตูม
วิธีการเก็บก็
แล้วเขาไงดอกตูมเดี๋ยวก่อนไม่ได้เก็บดอกที่บานแล้วเหรอ
ไม่ครับเพราะส่วนดอกที่บานส่วนใหญ่เราฟาร์มเราจะนำไปแปรรูป
ครับ เอาแปรรูปเลย
ใช่ครับวิธีการเก็บก็
หักเอาเลย
เนี่ย เสร็จแล้วครับ
อ๋ออย่างนี้เลย
แล้วพี่ตักลองหัก
ลองต้องจับยังไงฮะจับที่โคน
ครับ จับตะโคนแล้วก็โยก
แล้วก็โยกเบาๆ
แล้วก็ดึงออก
แล้วก็ดึง
นะครับคือการเก็บเห็ดหอม
อ๋อตรงนี้เราได้เห็นเรื่องของการเก็บเราจะเก็บไปส่วนดอกที่บานต้องแปรรูป
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ผมจะสามารถดูอะไรได้บ้างไหมวันนี้
แล้วก็จะได้ชิมเห็ดหอมทุบครับใช่ครับผ้ม
ได้ชิมเอาไม่ได้เห็นก็ยังชิมก็ยังดี
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าครับพักตรงนี้นิดนึงเราจะนำส่วนที่เก็บเนี่ยไปดูว่าเขาแปรรูปมันได้ผลผลิตต่างกันอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับท่านผู้ชมครับเราได้เห็นรูปแบบง่ายๆในโรงเพาะเห็ดในโรงเปิดดอกเห็ดได้เห็นเห็ดจริงๆมีอีกมากมายที่เราไม่ได้เห็นอย่างเช่นเห็ดสมองลิงเห็ดสีชมพู
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าในตลาดเป็นที่รู้จักกันมากมายวันนี้เราเอาเห็ดสำคัญของเราคือนั่นคือเห็ดหอมทีนี้เขาแปรรูปหลายอย่าง
ครับ
ตรงนี้คือการแปรรูปเสร็จแล้ว
ครับผม
ในนี้มีอะไรบ้างพาผมไปชมเลยครับเชิญครับท่านผู้ชมครับ
ได้ครับ
เข้ามาถึงนี้โอ้โหกว้างขวางฮะอากาศเย็นสบายมากจะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์มากมายอันแรกเป็นอะไรครับ
ครับ นี่แหละครับเห็ดหอมทุบ
ชุมนี้ก่อนเลยนี่คือเห็ดหอมทุบนะฮะ
ครับ ครับผม
ที่บอกว่าใช้ก้านมัน
ครับใช้ส่วนทั้งดอกทั้งก้านเลยเป็นดอกแรกของก้อน
ใช้ส่วนที่เป็นทั้งดอกก้าน ถ้ามันให้ดู หอม ชื่อเห็ดหอมนี่ก็ต้องหอมสิแต่ไม่ใช่เขา มีความหอมของกลิ่น
ครับ
หลายๆอย่างเลยนี้
สมุนไพร
สมุนไพรหยิบนะ
เม็ดผักชีครับ
เม็ดผักชี
จ้ะ อืมนะครับ
กลมกล่อมฮะ
จะออกหนึบๆนะเวลาเราเคี้ยว
หนึบๆเคี้ยวมันๆกินกับข้าวก็ได้กินกับข้าวต้มก็ได้
ครับ
กินเปล่าๆก็ได้
<chuckles>
กินกับใครก็ได้ที่สำคัญกินคนเดียวก็ได้ อร่อยมากนอกจากนี้อันนี้เป็นอะไรฮะ
นี่เป็นสมุนไพรเห็ด
ท่านสามารถชิมได้ฮะเขาติดป้ายว่าชิมฟรี
ครับ
แต่ <laughs> อย่าชิมจนอิ่มนะ
ครับ
ทำไมกรอบเป็นเห็ดอะไรครับนี่
อันนั้นจะเป็นเห็ดนางนวลครับ
พื้นมันเป็นสีชมพู
ครับผม
เห็ดนางนวลเนี่ย เอามาทอดกรอบได้ดีมาก
ครับ
เอาไป3กล่อง
ครับ
อันนี้เอาไป3กล่องจบ เดี๋ยวผมจองไว้ก่อนนะฮะเป็น 6ไปดูอื่นต่อกันคุณผู้ชมใช่ครับ
ครับผม ครับอันนี้ก็ จะเป็นข้าวเกรียบครับข้าวเกรียบเห็ดหอมเจ
ข้าว คือกินเล่นๆได้จิ้มน้ำพริกเผาก็ได้หรือทำเป็นเครื่องเคียงกับหน้าตั้งก็ได้หรือน้ำจิ้มอะไรที่คุณชอบแบบนั้นเป็นดิฟแบบฝรั่งก็ได้นะฮะรสชาติก็จะนวลๆหอมๆเบาๆ อร่อยครับ อันนี้เป็นน้ำพริกเผาเห็ดหอมนะฮะ
ครับ
รสชาติกลมกล่อมครับ แต่บอกว่าอันนี้สำหรับคนกินเผ็ดพอสมควร
ครับผม
เพราะแค่นิดเดียวเนี่ยผมก็รู้สึกได้ว่ามันเผ็ด เด็กๆอาจจะยังไม่ได้
ใช่ครับกะปิ
น้ำพริกกะปิ
ครับ
อันนี้กลิ่นหอมครับเป็นน้ำพริกกะปินะฮะ คือจะถามว่ามีกลิ่นกะปิเยอะไหมไม่มันจะมีความหอมของเห็ดหอมเข้ามาแทรกตัวกะปิ
ครับ
ซึ่งจะให้กลิ่นรสชาติที่เป็นอาหารจีนมากคุณผู้ชมน่าสนใจครับน้ำพริกกะปิเห็ดหอมอันนี้รสชาติรสสัมผัสแปลกมาก ครับอันนี้อีกอันหนึ่งครับที่อยากนำเสนอครับเป็นเห็ดหอมอีกเหมือนกัน
ครับผม
เป็นกุนเชียงหมูเห็ดหอมเพราะปกติเราจะเห็นเนื้อกุนเชียงจะมีมันแทรกตลอดเวลาแต่อันเนี้ยมันมีแค่
เชียง
10% ที่เหลือมันคือเห็ดหอมท่านผู้ชมแล้วมันให้ความหอมรสชาติที่จัด
ครับ
ว่าอร่อยเลยแหละอันนี้น่าสนใจครับอันนี้แพ็คละ 160น้ำหนักประมาณ
ครับ ครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโลโอ้เดี๋ยวผมเอากลับ2แพ็คนะ 300ขอบคุณครับใส่ตะกร้า
ครับ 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 ครับ
ดูอื่นต่ออุ้ยช้อปปิ้งมันมากครับไปครับมาถึงมุมสุดท้ายที่คุณเพียวหรือคุณเพียรอยากจะให้ผมมานั่งครับตรงนี้เลยเชิญครับเชิญครับ
ครับเชิญ
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ในแบบที่สามารถซื้อกินได้เลย
ครับผม
ครับรับประทานได้ง่ายๆอย่างที่เห็นอันแรกอันนี้
เบคอนพันเห็ดเข็มทองครับ
เขานิยมกันทั่วประเทศแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเห็ดเข็มทองเราเลี้ยงด้วยไหม
ครับ <chuckles> เพาะครับ
เพาะเหมือนกัน
ใช่ครับ
มีเหมือนกันที่นี่ไม่ขายก้อน
ใช่ ไม่ขายก้อนครับ
แต่เราขายตัวผลิตภัณฑ์เลย
ใช่
นะครับอันที่สองเป็นใส่หมูยอเห็ดหอมมีส่วนผสมของความเป็นหมูยออยู่ในนี้แล้วมีเห็ดเป็นส่วนผสมโอ้หมูยออร่อยฮะ
หมูยอเห็ดหอม ครับ ครับ
นะพอมีเห็ดหอมเข้าไป มันจะรู้สึกได้ว่าเรามีคุณค่ามากขึ้นกับการใช้เห็ด <laughs>
ครับ อันนี้จะเป็นลูกชิ้นย่างเห็ดหอมครับ
อร่อยท่านผู้ชมนุ่มเด้ง และหนึบหนับอันนี้ชัดเจน
ครับ
อันนี้ชัดเจนไม่ต้องบอกเลยไม่ใช่มันฝรั่ง
ครับ
<laughs> เห็ดท่านผู้ชม
ครับเป็นเห็ดครับ
เป็นเห็ดเลยฮะ
เห็ดออรินจิครับ
ออรินจิเอามาทอดอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ครับ
ออกแนวปลาหมึกท่านผู้ชมหนึบนอกนุ่มใน โอ้ยอันนี้ต้องจิ้มน้ำจิ้มดูฮะ
ซอสมะเขือเทศกับซอสพริก
อันนี้ทำยังไงฮะ ออรินจิเฉยๆ
ทำ ครับเอามา สไลด์เป็นชิ้นแล้วก็ลงทอด
ท่านผู้ชมอันนี้อร่อยครับอันนี้เป็นไงฮะ
อันนี้เป็นไอศครีมนมสดเห็ดหัวลิงครับไอศครีม
ทำจากเห็ดนะฮะ
ครับ
งั้นสิ่งที่ผมเคี้ยวอยู่
ก็เป็น
เป็นชิ้นๆนั่นคือเห็ดเหรอ
ครับเป็นเห็ด ครับผม
อร่อยและไม่หวานมาก หวานกำลังดี
อันนี้จะเป็นน้ำเห็ดสามเซียน นะครับ
3 เซียน
ครับ
แปลว่าต้องมี3อย่าง
ถูกครับ
เซียนที่1คือ
เห็ดหลิงจือเซียนที่2ก็จะเป็นเห็ดหอมเซียนที่3ก็จะเป็นเห็ดหัวลิงครับอันนี้
เห็ดหัวลิง
จะไม่มีน้ำผึ้งนะ
มันหอมอ่อนๆไม่ได้หอมมากครับให้ความรู้สึกที่ดีครับคือถ้าเกิดใส่น้ำผึ้งไปมันจะยิ่งหอมมากเพราะว่ากลิ่นน้ำผึ้งกับกลิ่นนี้จะเข้ากันได้
ครับ
แน่นอนครับสุดท้ายเมื่อกินอิ่มแล้วต้องตบท้ายด้วยกาแฟที่นี่ปลูกกาแฟเอง
ครับ ปลูกกาแฟ
ปลูกกาแฟอะไร
อาราบิก้าครับ
อาราบิก้าปลูกได้เนาะที่นี่อากาศเย็นท่านผู้ชมครับอันนี้แบบไม่ใส่น้ำตาล
ปลูกได้ครับ ไม่ใส่น้ำตาลครับ
ผมชอบมากท่านผู้ชมรู้ไหมว่าการดื่มกาแฟอาราบิก้าที่ไม่เกี่ยวกับอะไรกับเห็ดเราบอกว่าเอ๊ะหรือมันเกี่ยว
มีส่วนประกอบของเห็ดถั่งเช่าด้วย
นั่นว่าแล้ว
นะครับ <laughs> ต้องลองดู
ขออนุญาตดื่มก่อนนะ อันดับหนึ่งก่อนเลยจะบอกว่าที่นี่คั่วอาราบิก้าได้หอมมากและเมื่อใส่ถั่งเช่าเข้าไปความรู้สึกหนึ่งก็คืออาจจะมีกลิ่นหนึ่งที่แทรกซ้อนอยู่ในนี้แต่เป็นกลิ่นที่เข้ากันได้ดีกับกาแฟครับ ถึงตรงนี้ครับเราจะนำเห็ดของที่นี่กลับไปน่าจะเป็นเห็ดหอมแล้วครับท่านผู้ชมครับเพราะรู้สึกแล้วที่นี่วันนี้เราเห็นเห็ดหอมสดๆน่าสนใจเขาบอกเห็ดหอมสดๆอร่อยมาก
อร่อยครับครับ
นะครับเอาเป็นว่าช่วงหน้าเราจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวเราว่ากันตรงนี้ขอบคุณมากครับฟาร์มที่นี่น่ารักมากวังน้ำเขียวฟาร์มและคุณเพียวจ่ายนอกขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
เอาครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเจอกันกับเรื่องราวดีๆเห็ดหอมสดจากวังน้ำเขียวฟาร์ม
ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง